วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปดูวิธีการบริจาคโลหิตนะคะ ที่สภากาชาดไทยค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันแม่ด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เขาเลยให้กรอกรายละเอียดข้อมูลภายนอกนะคะ ให้ไปบริจาคข้างในนะคะ และเราลงทะเบียนออนไลน์มานะคะ ก็รวดเร็วมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แนะนำเลยนะคะ
วันนี้เราบริจาคเลือดวันแม่ค่ะทุกคน วันนี้คนเยอะมากนะคะ พอดีเราลงทะเบียนออนไลน์มานะคะ แล้วก็ได้บัตรคิวแบบลงทะเบียนออนไลน์นะคะ ไปค่ะ
เมื่อเราลงทะเบียนออนไลน์มานะคะ แล้วเราก็มาตามเวลาที่เราลงไว้นะคะ ก็จะสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มาถึงเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ เป็นสีเหลืองๆนะคะ ให้เราติดนะคะที่หน้าอก แยกไว้ว่าเป็นสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนออนไลน์มาค่ะ ตรงนี้เราก็ขอเก็บภาพก่อนที่จะเข้าไปบริจาคข้างในนะ เมื่อเราเข้ามาในตึกแล้วนะคะ ก็จะมีห้องสำหรับลงทะเบียนออนไลน์นะคะ ไว้รองรับเลยนะคะ เราก็เข้าไปบริจาคเลือดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าเราจะบริจาคเลือดนะคะ ถนัดให้แขนซ้ายหรือแขนขวานะคะ ก็จะเรียกให้เรานั่งที่โต๊ะบริจาคนะคะ ที่เบาะนะคะ ตามแขนที่เราถนัดนะคะ จากนั้นนะคะ ก็บริจาคเลือดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เราก็บริจาคนะคะ ก็คือกำมือนะคะ กับแผ่น วงกลมนะคะ เพื่อกระตุ้นเลือดนะคะ เลือดก็เราบริจาคไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ คราวนี้นะคะ บริจาคแล้ว เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ นั่งพักสักพักหนึ่งนะคะ ยังไม่ลุกนะคะ เพราะว่าอาจจะมึนศีรษะนะคะ เวียนหัวได้นะคะ เราก็บริจาคครั้งนี้นะคะ นุชครั้งนี้ก็ครั้งที่ สิบแปด แล้วนะคะ ก็ ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นหลังบริจาคก็ปกตินะคะ ไม่มีรอยฟกช้ำเขียวนะคะ หลังจากที่เราบริจาคแล้วก็จะมียาบำรุงเลือดนะคะ ให้เรานะคะ ไว้รับประทานนะคะหนึ่งถุงนะคะ ก็ทุกคนก็จะได้รับประทานนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้ทานด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ เราบริจาคครั้งต่อไปนะคะ เลือดเราอาจจะไม่ เข้มข้นนะคะ นุชก็ รับประทานจนหมดเลยนะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ สามเดือนเราก็จะมาพบกันนะคะ นุชก็จะมาบริจาคกับแฟนนะคะ ในทุกๆสามเดือนเราก็จะมาบริจาคให้เลือด หนึ่งคนให้นะคะ เท่ากับสามคนรับเลยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ มีเลือดกรุ๊ปพิเศษ เช่นกรุ๊ป โอ นะคะ กรุ๊ป เอ บี อย่างนี้ค่ะ เป็นกรุ๊ปที่ เขาต้องการเลือดเยอะนะคะ ก็สามารถ walk in นะคะ จะบริจาคที่ไหนก็ได้ค่ะ หรือจะมาที่สภากาชาดไทยตรงนี้นะคะ ก็สามารถมาบริจาคได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ อยากจะแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ อยากจะให้เลือดนะคะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นเองนะคะ นุชกับแฟนนะคะก็สามเดือนพบกันที่สภากาชาดไทยนะคะ นี่เลยค่ะก็ให้ดูบรรยากาศนะคะก็เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะคะเราก็ สามารถที่จะเก็บภาพขณะที่เราบริจาคเลือดมาฝากเพื่อนๆได้นะคะให้เห็นบรรยากาศว่าไม่น่ากลัวนะคะก็ใครที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ก็แนะนำเลยนะคะให้ มาทำบุญนะคะเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งนะคะคือการให้เลือดเพื่อช่วยเหลือคนนะคะพอเราให้เลือดเสร็จแล้วก็จะมีห้องที่ สำหรับรับอาหารว่างตรงนี้ก็งดพูดคุยนะคะให้เราหยิบรับประทานเองไม่ให้รับประทานที่นี่นะคะให้เราถือแล้วก็กลับไปรับประทานที่บ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะก็เลยจำเป็นต้อง ไม่เปิดปากรับประทานหลังจาก บริจาคเสร็จแล้วนะคะด้านหน้านะคะวันนี้วันแม่ก็จะมีแก้วนะคะในการแถมแก้วนะคะให้คนละหนึ่งใบเราก็เลือกสีได้นะคะแล้วก็พระบรมรูปนะคะของสมเด็จพระพันปีด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะอ๋อก็จะยังมีของแจกเช่นของ เอ่อของ ขนมนะคะนมนะคะน้ำผลไม้นะคะก็จะมีของแจกอีกเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยนะคะใครที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะแวะมาให้เลือดกันนะคะมาตรวจสุขภาพนะคะเราก็จะได้สุขภาพดีกลับไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะให้คนละหนึ่งถุงนะคะนี่เลยค่ะทุกคนหากคลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะคะที่จะมาสภากาชาดไทยให้เลือดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์